SanMinifarm สวัสดีครับครับ พบกันเช่นเคยครับนะ มาลัดงัวครับในช่วงนี้ก็จะขาดขาดหายๆนิดนึงครับนะ มาลัดงัวยามเที่ยงยามบ่ายครับนะเดี๋ยวนี้เวลาเที่ยงแล้วล่ะเบิ่งทรงเที่ยงกว่าละบ่ายเข้าบ่ายแล้วล่ะ มื้อนี้ขึ้นโน่นครับนะมาถึงทางโค้งนี่นะครับนะ จะมาลงกินน้ำสางนี่นะ ครับนี่บ่อนกินน้ำอีกบ่อนหนึ่งครับนะสำหรับอยู่โน่นถ้าทางพุ่นก็บ่ค่อยมีปัญหาหยังครับทางพุ่นเป็น น้ำครับเนาะมันบ่ค่อยไปจะมีของสายโน้นครับกินในถนนพุ่นครับนะไกลๆทางดำครับนะ ไปประจำครับนะ SanMinifarm งัว SanMinifarm ติดเนี่ยอาจจะไปนำกันครับนะแต่ว่าพอดี เพิ่นบ่ได้ติดโซนนั้นครับนะ ลงกินนี่ครับมีเหลือบ่น้ำบ่ทันได้เบิ่งครับปีนี้หัวแต่มาฮอดครับนะ ทันได้เบิ่งเลยว่ามี น้ำอ๋อน้ำมีแหน่อยู่ครับนะพอได้กินอยู่ครับลงกินได้อยู่ นะ น้ำมีได้กินอยู่ครับนะแต่น้ำดำควายนอนครับนะ แต่เพิ่นจะกินอยู่คือเก่าเพราะว่า มันบ่มีบ่อนกินแล้วเนาะ น้ำจะดำเนี่ย ควายนอนนี่พอหมีครับนะ กินขึ้นมา กินไปนี่ครับนะ อาด่างคือกันครับปีนี้ อาด่างหลายครับปีนี้ เอ่อก่อนค่ำเราเป็นจั่งใดมื้อนี้เอาน้ำมานำว่า อาจจะให้เกลือแร่ครับนะเป็น แม่เพิ่นน้ำนมบ่ดีครับสังเกตมาแล้วครับเนาะ ลองให้กินยาอ่าแก้กินพิษพู้นแหล้ว เป็นพิษคนแล้วครับสองชุดแล้วครับนะมื้อนี้เป็นชุดที่สอง แต่บ่ทันรู้ว่าจะเป็นจั่งใดครับนะ ให้กินชุดที่สองแล้วนะ บ่ทันได้เห็นพร้อมบุญครับเห็นแต่สิบสามครับนะ น่าจะอยู่ทางโน้นครับนะ เพราะแม่ เอ่ออึ่งเผาบ่ทันเห็นครับนะสิบสามกินอยู่นี่ครับนะ ส่วนสมาชิกก็เห็นอยู่ครับนะ น้ำแดงครับนะ อยู่ด้านนู่นแหละครับนะโน่นพุ่น เนี่ยไกลๆพระท่านเห็นครับนะ สองหนุ่ม พ่อพันธุ์ในอนาคตครับนะ นี่ครับกลับมาทีมเร็วอยู่ครับนะทีมสาบ่หูกันว่า อยู่บันไดครับนะ เนี่ยไปไกลๆเห็นบ่ เอ่อ บุญโฮมเห็นบ่บุญโฮม บุญโฮมก็บ่เห็นแสดงว่าอยู่น้ำกันครับนะ บุญโฮมก็เพิ่งจะฉีดยาไปครับนะ ให้ยา ปวดบวมอักเสบไปกับวิตามินครับเพราะว่า ส้นกันครับนะ ล้มสองรอบสามรอบแล้วครับนะ เป็นยังไงจังหายบ่ครับนะเอ่อบุญโฮม ถือทวีซับใส่เอาหงายท้องรอบนึงกลับมา ก่อนนั้นก็มาถืออยู่ แถวนี้ครับนะแถวทั้งโน่นเนี่ยน่าจะพอทันนะ อีกรอบหนึ่งล้มเพื่อน บานเมื่อวานนี่ก็ล้มอีกรอบหนึ่งครับนะหัวแม่ติก ตามเมา ก็เลยจำใจต้องฉีดยาครับนะ ให้ยาไปอีกท่านเห็นตัวอยู่ครับนะ น่าจะอยู่ทั้งในพุ่นละครับนะขึ้นไป ลงมาท่านหอดเพราะว่าเอ่อน่าจะถ้าแม่อึ้งเผามาเพิ่นอยู่น้ำกันครับนะ หาท่านเห็นอยู่ ใส่บุครับนะ ท่านได้เห็นแม่อึ่งเผาครับนะ แม่อึ่งเผาท่านเห็นอยู่ไปทางใดบ่ฮู้ครับนะ เป็น พอลิตครับนะ พอลิตแล้วก็ งัวน้อยนี่เป็น มันกรอบน้ำบ่ มันกรอบไม่น้อมครับงัวถึกหน่อย สองขอก หรือว่าจะเป็นแม่น้อมทั้งคู่ก็ได้ครับนะว่าว่าไม่กรอบน่าจะสูงโป่งกว่านี้ครับนะ งัวผูหน่อยนี่ก็เป็นแม่น้อมส้มดำนี่ครับนะ อีกดำตัวนี่บ่มั่นใจของก้อนหรือว่ากรอบ แต่ว่าถ้าเป็นของ ของกรอบนี่จะสูงกว่านี้นะครับตัวนี้บ่สูงครับนะ นี่สายพันธุ์ว่ามัน ทรงเดียวกันครับเอ่อ น้ำแดงนะครับนี่สองตัวนี่ หนาๆสั้นๆคล้ายๆกันครับนะ คล้ายๆกันครับ ของ นี่ครับนะ คล้ายกันก็ของอ่า แม่โนโอ้แม่ก้อนกับแม่น้อมคล้ายๆกันของพ่อพันธุ์อยู่ด้านนู้นนะครับนะ ว่าจะไปนำเบิงเอาขี่รถไปเบิง เอ่อ ก่อนข้ามจังหน่อยครับนะ เจอแล้วครับนะ บุญโฮมครับ อึ่งเผาครับนะบุญ นาด่างครับพร้อมบุญแล้วก็เด็กๆครับนะเด็กๆขึ้นมาโน่นครับมานอนในโน่นครับนะ ปีนี้โน่นหญ้าบ่ทันหลายครับปีนี้ท่านได้ฮอดเวลาหญ้าโป่งคือจังใดครับนะ มาแล้วตอนรับเพิ่นด้วย ผักบุ้งจังหน่อยฮะ เห็นหน้ายางมาหาครับนะอ่ะ มันผักบุ้งให้กินจังหน่อยครับนี่ ได้กินบ่ อืม อืมมันผักบุ้งให้จักหน่อยเนาะ ถ้าขึ้นฮอด ขึ้นฮอดหญ้า อืม ครับ พ่อซะก่อนเป็นหยังนี่ พ่อซะก่อนเนาะ เดี๋ยวเบิ่งน้องก่อนเนาะ พ่อซะก่อนพ่อซะก่อน กินเองก่อนกินเองก่อน เบิ่งน้องครับกินนมหมดมื้อครับเนาะ นมบ่มีน้ำคือจั่งใดครับนะแม่นี่ให้ ลูกนี่กินนมหมดมื้อครับนะก่อนค่ำนะ แต่ว่าสิ่งที่เอามามื้อนี้เตรียมมาพร้อมครับนี่ เปิดก่อนโอ้เปิดผิดอีกแป๊บนึงครับ อันนี้แหละครับนี่ จะลอง ท่านที่ซื้อนมนะครับนะ จะลองผสมน้ำแล้วก็กรอกเพิ่นนะครับนะใส่สลิงนะกรอก ให้เพิ่นกินน้ำเป็นเกลือแร่ครับเนาะเกลือแร่ข้นนี่แหละ เห็นบ่กินอยู่หมดมื้อครับเนาะ อืมเอาออกมาได้กินดินกินหญ้าอยู่แต่ว่า ไว้ในคอกแม่แย่งกินเหมือนครับอึ่งเผานี่ขังคอกก็ดีอยู่ แต่ว่าแย่งลูกกินครับนะเอาหญ้าไปให้ลูกก็กินหมด หวงกินครับ กินตะกาตะกามครับเนาะเห็นบ่หึ เอาไปใช้ อืมแต่อึ่งเผามานี่ จะไม่มีปัญหาเรื่องงัวน้อยครับนะ มันเก็บงัวน้อยให้อยู่ครับนะ ปลาสะแบงเฮาก็คือเก่าครับนะโนนสะแบงบรรยากาศคือเก่าแต่ว่าหญ้าบ่มีคือเก่าครับนะเขาไถหลายแล้วตัวนะครับมีไถเนี่ยครับนะ มันมีห่มใหม่ให้งัวน้อยได้นอนครับนะนอนเสียวๆนี่ ได้พักได้เซาห่มครับนะ ต้องระวังหมาครับนะอยู่ป่าอยู่ดง ระวังหมาระวังหยัง อืม บ่ใส่ลงไป ป้อมบุญเฮาก็อยู่ ข้อดีของอึ่งเผานะครับ เอางัวน้อยเอาหยังดี มันเฮ็ดให้แม่ บุญโฮมมันก็อยู่นำครับ บุญโฮมนี่ก็เกินไปครับนะ ส้นครับกับปีนี้ครับนะส้นผู้นั้นผู้นี้แล้วก็ โดนยาไปหมดนี่ นอนนี่แหละครับเนี่ย มาผีจักหน่อยรอ ป้อมบุญนำนี่ แห้งเพิ่นได้คือจังไดครับเพิ่นจังหายครับนะ แต่ว่าสู้เขาบ่ได้จักแม่ครับนะของเป็นแม่ลูกอ่อนครับนะ ขึ้นมาแล้ว ค่อยลงไปครับนะ นี่ก็พ้นสถานการณ์แล้วครับเนาะ เหลือแต่นี้ครับเนี่ย หาลายนอนอย่างเดียวครับนี่ก่อนค่ำเขานี่ ย่างกับขาโตเตโตเตครับมันบ่เพิ่นบ่มีแห้งครับ อาจจะได้ขังอีกคือเก่าครับนะ มือสองมือก็ขังแล้วครับนะ ขังให้เพิ่นได้พักครับนะก็เอาออกมาขังให้พักออกมาครับนะ จะลอง หาน้ำนมหาถึงให้แม่กินยาครับนะแกพิษไปสองสุดแล้วก็ อืม ก็จะหายาอื่นอยู่ครับนะเอาหิวอีกแล้วบ่ มากรอกน้ำน้องจักหน่อยจังสิหายาให้กินเนาะ เนาะ โอเคโอเคเนาะ สิบสามกับไปน้ำแม่อาลาดนะพุ่น เป็นนาด่างเฮาก็ อันนี้คนก็เป็นสีครับหุ่น นี่คนถอนหญ้าให้กินเนาะ เดี๋ยวจังกินเนาะ เบิ่งน้องก่อน น้องใหญ่แล้วเบิ่งน้องก่อนเดี๋ยวสิลกให้กินหรอก อ่ะคลิปนี้พอซ้ำนี้ครับเนาะทักทายกำไรหนาด่างนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ